อุ้ยโดน อุ้ย โดนเลยไม้แรกโดนครับ โอ้โห โอ้ ไม้แรกโดนเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับน้าเทิงนะครับทริปนี้ ก็ตามคำเรียกร้องครับผม ให้เอาเหยื่อจีนที่ซื้อมา ไปเทสให้หน่อยไปทดสอบให้หน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูครับผมนะตัวเบ็ดยังไม่ได้เปลี่ยนนะ <laughs> ถ้าพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าแห้วนะ <laughs> โอเคนี่ฮะ เดี๋ยวไปลองไม่รู้หมายแบบนี้จะต้องเป็นเหยื่อสีไหนนะครับผมเดี๋ยวต้องมาติดตามชมนะครับ โอเค นี่ฮะหมายแบบนี้ครับน้ำไหลแรงมากนะครับ เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับเหยื่อถูกๆนะครับผมนะตัวสิบเจ็ดบาทสิบเจ็ด สิบแปดบาทนะครับ เดี๋ยวไปลองกันเลย อึ๊บ ไปลุย นี่ฮะ อุ้ยโดน อุ้ยโดน อุ้ย โดนเลยไม้แรกโดนครับ โอ้โห โอ้ ไม้แรกโดนเลย ไม้ที่สองอ่ะ โอ้ แต่ใหญ่ครับผมเนี่ยฮะ งัดไม่ขึ้นแล้วก็เป็นขอเบ็ด จีนด้วย โอ้ ตายฮะถ้างัดนี่โอ้ มีโอกาสหลุดครับผมท่านผู้ชม ไม่มั่นใจขอครับ ไม่มั่นใจขอเบ็ดด้วย โอ้ ผมว่าน่าจะไม่รอดครับผมเนี่ย เพราะว่าตัวเบ็ดของผม เล็กครับ ไซส์ใหญ่ด้วย สวยเลย เมื่อกี้เห็นตามมาสองตัวครับผมนะ กัดตัวหนึ่ง โอ้โหแค่หย่อนกัดเลย นะ งัดไม่ขึ้นท่านผู้ชม โอ้ย โอ้โห หัวจะเข้าป่าครับ กระสูบใหญ่ โอ้โห น้ำไหล ต้องเยอะไว้ครับ โอ้โอ้ สวยเลยท่านผู้ชมงัดไม่ขึ้นครับ สวยเลยครับงานเข้าครับ ติดครับผม ติดครับ โอ้โห สวยเลยครับติด มันจะมีไอ้กิ่งไม้อยู่ตรงนั้นนะครับผม สวยเลย โอ้ย สวยเลยครับ เอาไงดี โอ้ย ไซส์ใหญ่ด้วย เห็นไหมฮะ เอายังไงดีวะเนี่ย ติดต่ออ่ะ นี่ฮะ เหยื่อติดด้วยครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ เห็นไหมฮะ โอ้โหใหญ่ ยังใหญ่ ลึกด้วย เอ้ยเอ้ย เอาไงดีวะ ติดอ่ะ ตั้งสติก่อน โอ้หลุด โอ้ย ท่านผู้ชม น่าเสียดายมากครับผมไปติดเอ่อกิ่งไม้ครับผมงัดไม่ขึ้นนะฮะกระสูบใหญ่ใหญ่มากนะแล้วก็หลุดไปเรียบร้อยโอ้โห โห โอ้ โอ้ย เออผัก ว่ามีปลา โอ้ยลื่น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  ลองดู อุ้ยโดน โดนครับผมท่านผู้ชม โดนปลาอะไรไม่รู้ดีฮะ เหยื่อถูกครับผมเหยื่อถูก วู้ ปลาอะไร โอ้ยตรงนี้น้ำไหลครับผมต้องระวังนิดนึง นี่ <laughs> ไซส์ไม่ใหญ่ ไซส์ไม่ใหญ่ครับผม เห็นไหม นี่ครับผม นี่ครับ เป็นไงล่ะครับผม ตัวใหญ่พลาดได้ตัวเล็ก <laughs> โอ้โห สุดยอด อือหือ นี่ครับ สุดยอดครับหมายสวยมากครับผมท่านผู้ชมนะเพิ่งเคยมาครับผมหมายนี้ นะนี่ครับ กับเหยื่อ ที่ได้มาใหม่ในราคาถูกจาก Lazada ครับผมนี่ครับ <laughs> เสียดายเป็นปลากระสูบเล็กครับผม นี่แต่เราก็ ปล่อยไป ปล่อยไปครับผม โอ้ย ไป นี่ครับ ไป วู้